นายตาจาง สวัสดีจ้า ถือจ้าหน่อยแล้ว ฮัลโหลจ้า
เอค่ะลูก
ฮัลโหลจ้า นายตานั่งชมวิวหลังบ้านหลังออฟฟิศกันดอก นายตานายตานั่งชมวิวหลังออฟฟิศค่ะ เห็นไหมคะ
เห็นบอกคุณแม่วางแผนไว้ว่า เดี๋ยวลูกมากก็เลยถือเป็นของข้างหลังนะ
ชิจ่าน้อย
ตั้งสองเดือนจังใด
ชิจ่าน้อยจ๋า
เกือบวิ่น
ชิจ่าน้อยจ๋า
เอ๊ะจงผมใคร ดูตาหนูสิคะหนูจะนอนตอนไหนวันนี้ ทรงผมขุนช้างกำลังมาแรง
ปากแว่ๆนะนะ
นะ
ปากแว่ๆนะ
อะไรคะลูก อะไรคะลูก ดึงดึงดึงตื้อดึงดึงตื้อดึงดึงดูอะไรอ่ะพ่อ <laughs> เยอะมากหนาไหมล่ะเอากล่องขึ้นแหล่แท้ กล่องขึ้นหนาแหล่แท้ลูก
ก็ไม่เล่นะ ก็ไม่เล่นะคะ
อะคุยค่ะ เฮ้ยวันไหนหวังนั่งดีเฮ้ย นั่นมาลูก
ไม่เล่นะคะ ก็ไม่เล่นะคะ
เอ๊ะเอื้ออยากได้น้ำ
คุณพ่อคุณแม่กินแจ่วฮ้อนจ้า
อยากได้น้ำเปล่าน้ำอันขวดไม้อยู่ในอันห้อง
คุณพ่อคุณแม่ทานแจ่วฮ้อนจ้า เลิศหรือยัง ลวกสุกๆค่ะ จ๊ะเอ๋ โอมาละกะจู อามาละกะจู หนูมาจากไหนลูก หนูมาจากไสจ้า อีหลามาสาย อีหลามาจากไสลูก อ่ะ ขาผู้ใดเสียมากกระเดนเนี่ยฮะ อีหลามาจากไส
แต่แย่งมาจากป้าแจ๋ว
อันนี้มันมาข้างหน้าบ่ได้บ่
แต่แย่งมาจากป้าแจ๋วค่ะ
อีหลามาจากไสลูก ลูกผู้ใดเนี่ย
เกือบไหล
ลูกผู้ใด
<laughs> อะไรลูกดูน้าตุ้ยเหรอคะ ฮะเอ๊ะดูน้าตุ้ยเหรอคะ
ดูใครดูตุ้ยนุ้ยเหรอ ดูตุ้ยนุ้ยเหรอ ดูตุ้ยนุ้ยเหรอ
น่าสลินเห็นไหม อันนี้นมหนู อะไรค่ะ อืมฮึ
คืออะไรนะ
อืมฮึ
อืม
อืมโอ้ยช่างผมมาลูก
โอ้
เราเปิดเยอะอีกแล้ว
เอาขวดโคกไหม บ่เอาขวดเสื้อด่างไหม
ดูบรรยากาศข้างหลังนะคะดูสิคะ อืม
เอาเพียงแต่เสื้อด่างหยอกเลยนะเอา
ทรงผมไหมลูก อายา อีหนู อีหนูจ๋า
ตีตาตุ้ยตีตาน้อย ตีตาตุ้ยตาตาตาตุ้ยตุ้ย
ฮัลโหลค่ะ กินไหมคะ กินไหมคะ กินมะอื้อบ่ลูก กินมะอื้อบ่
มันกินข้าวลูกกินข้าวไปน่ะ
อืมยิ้ม <laughs> บ่กินกินนม
ลูกกินข้าวหรือยัง
กินแต่นม เมื่อกี้ไปหาออกกำลังกินนมเห็นได้ยินเสียงแม่ ตีงันงวกบึบเลย
หาวเราดม ก็เขาอยากหาแม่เขาเนาะ
เขาคิดถึงแม่นะคะลูก กำลังสิหลับ กินนมกำลังสิหลับหลานล่ะ ขึ้นไป ได้ยินเสียงแม่งวกบึบเลย ได้ยินเสียงแม่งวกบึบเด้อโอ้
ยังไง
ย
ผู้ใดผู้ใดแบบเครื่องหนังเป็นผู้ใดมา
ผมมันก็บ่เป็นทรงลูก ตามันมัดผมให้มื้อนี้มันเลยเป็นจั่งซี้ โอ้ยทรงผม
โอ้ยอย่างนั้น
ที่หม่ำหม่ำหม่ำที่หม่ำหม่ำหม่ำที่หม่ำหม่ำหม่ำเด็กอะไรเนี่ยฮะเด็กอะไรเนี่ยมานั่งร่วมวงเนี่ยฮะ หืม นั่งร่วมวงเหรอลูก พ่อ พ่อคุยกับหนูหน่อยพ่อ
ตีมัมมัมมัมตีติ่มดิมดิมเอามา เอามาฮับ อืมฮับ อืมแซ่บเลยเบื้องหน้านะเบื้องหน้าเนี่ย อ่า เอามา อืมอร่อย อร่อยจังแม่บังเสียงลูกปะเนี่ย
<laughs> เรียกเรียกไป
อืมเอาปะ กินปะ กินบ้านใดจ้า เฮ้ย
เต้ออกไปลูกออกไปลูก
เต้ไม่เอาลูกเต้เต้ มันไม่หอมอันนี้ ไอ้มัมมัมมัมคุณพ่อกินโชยคำหนึ่งนะ
เต้หางน่ะนะ
หนึ่งสองสามไอตะอาริตะ หนึ่งสองสาม
อืม
เอาใหม่คำหนึ่ง
มึงเห็ดปากน้ำละ
อืมครับแซ่บแซ่บอืม Just one, just one more, just one more. อืม อืมครับ อร่อย อร่อยจังเลย แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์จ้า แซ่บเวอร์ค่ะ อืม
เว้ยปากกันนะไปที่ตัวเด้อลูก อืม เออได้อยู่
โอเคนะคะ นะคะนะคะ